สวัสดีค่ะ มาหาเจ้าห่านขาวอีกแล้วหลายวันแล้วไม่ได้มาหาเจ้าห่านเลย
เอาไปกินกลางวันไง
ไม่ได้มาหาหลายวันแล้ว คิดถึงแล้ว อากาศวันนี้ทำไมมันเป็นครึ้มๆแต่เช้าเลยนะ หลับ อากาศแบบนี้ก็หลับสิ
ลูกน้องเลยเป็นจังซี่ไปโลดลูกน้อง เป็นหยังบ่เด็ดขาด
มีใครเคยเห็นไหมคะห่านขาวตัวใหญ่ๆอ้วนๆ ตอนนี้หาดูยากมากแล้วนะคะ มีอยู่หลายตัวเลยค่ะ ทักทายหน่อยเร็ว เจ้าห่านขาวโชว์ปีก กระพือปีกให้ดูหน่อย กระพือปีกให้ดูหน่อยสิ กระพือปีกให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เร็ว เร็ว พญาหงส์เร็ว เร็วเร็วกางปีกก่อนเร็ว กางปีกให้ เพื่อนๆดูหน่อยสิ น่ะ เขาตื่นเร็วมาก ได้ยินเสียงแก๊กเดียวนี่เขาตื่นเลย โชว์ปีกให้ดูหน่อย น่ารัก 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 แดดออกแล้ว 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 แดดเริ่มมาแล้วจ้า เอาลง ลง ลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำ เอาลงไป ลงไป อันนั้นสวย สวย สวย พือปีก พือปีกพญา โอ้ เจ้าพญาให้หนูหน่อย ทักทาย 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 นั่นแหละ สวย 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 สวยมากเลย ถ้าไม่พือปีกไม่สวยนะ ต้อง กระพือปีกเป็น พญาขาวเลย สวย สวย สวยมากเลย วันหนึ่งนี่มีหลายท่า ท่ายืนก็ชอบยืนขาเดียว กระต่ายขาเดียวหลับ แดดออกแล้ว แดดมาแล้วจ้า แดดมาแล้ว สว่างแล้วนะ แดดออกแล้วจ้า แดดออกแล้ว
เอามาใส่คนงานน้ำมันไปบานมาติด
สวยสวย
ตอนนี้ติดกันเลย นางว่า
น่ารักมากเลย บายบายก่อน บายบาย บายบายก่อนค่ะ บายบาย เดี๋ยวมาหาใหม่นะ